ครับและสำหรับคลิปนี้นะครับร้านสาครพาณิชย์เราก็จะมาแนะนำนี่เลยครับผมเสื้อคอกลมลายพรางดำ Forest Ranger นะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมเป็นแขนยาวนะครับแล้วก็ทั้งตัวเนี่ยนะครับจะเป็นผ้ากีฬานะครับผม ลำตัวด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นลายพรางนะครับส่วนที่แขนเนี่ยนะครับจะเป็นสีดำนะครับผมที่ลำตัวด้านหน้าเนี่ยมีกระเป๋า1ใบเนี่ยครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเราใช้เป็นลายพรางเหมือนตัวผ้าตัวเสื้อเลยจะได้ดูกลมกลืนกันเข้าไปด้วยนะครับ แขนนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมปลายแขนเป็นแบบจ้ำนะครับและนี่เลยครับด้านบนของแขนทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเนี่ยเราจะสกรีนคำว่า Forest Ranger เข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นลายพรางตลอดลำตัวแบบนี้นะครับท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายของร้านสาครพาณิชย์เราได้เลยนะครับ